สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะย้อนเวลาไปไกลนิดหนึ่งค่ะ ประมาณ 66 ล้านปีที่แล้ว ไปดูเหตุการณ์ที่สะเทือนโลกมากๆ ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว คือการที่ดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก แล้วก็เชื่อกันว่าทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่เลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทความใน history.com ค่ะ มีการค้นพบที่แบบน่าสนใจมากๆ คือเรารู้แหละว่ามันชนแรงมาก แต่คำถามจริง ๆ คือแบบอะไรล่ะ ที่ทำให้มันกลายเป็นหายนะล้างโลกไปเลย แล้วมันมีประเด็นเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ แบบถ้ามันคลาดเคลื่อนไปนิดนึง ประวัติศาสตร์อาจจะเปลี่ยนไปเลย เอาละค่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
ครับ เรื่องดาวเคราะห์น้อยชนโลกเนี่ยก็เป็นหัวข้อที่คุยกันมานานนะครับ แต่ที่มันน่าสนใจตอนนี้ก็คือ เราเริ่มมีรายละเอียดมากขึ้น ข้อมูลใหม่ๆ จากหลายงานวิจัยเลยครับ มันชี้ไปที่ปัจจัยหนึ่งที่อาจจะฟังดูแปลกใจนิดหน่อย ก็คือตำแหน่งที่ดาวเคราะห์น้อยลูกนั้นมันพุ่งชนโลกพอดี ดูเหมือนว่าจุดที่มันตกเนี่ยมันเหมาะเจาะแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ แล้วกลายเป็นตัวกำหนดชะตาของไดโนเสาร์ไปเลย มากกว่าที่เราเคยคิดกันเยอะ
โห ตำแหน่งเหรอคะ น่าสนใจมากค่ะ ประเด็นนี้แหละที่อยากชวนคุยเลย เพราะว่าในบทความเขาพูดถึงงานวิจัยที่บอกว่า ถ้าดาวเคราะห์น้อยลูกนั้นนะคะ ที่กว้างประมาณ 14-15 กิโลเมตร ถ้ามันชนโลกช้าหรือเร็วกว่าเดิมไปแค่ประมาณ 30 วินาทีเองนะคะ ฟังดูน้อยมากๆเลยเนาะ 30 วินาที แต่ผลคือจุดตกมันอาจจะไม่ใช่ตรงอ่าวเม็กซิโกปัจจุบัน อาจจะไปตกกลางมหาสมุทรแอตแลนติกหรือแปซิฟิกที่มันลึกกว่ามากๆ เรามักจะคิดว่าก็มันใหญ่ชนแรงก็น่าจะพอแล้ว แต่นี่คือเวลาแค่ครึ่งนาทีอาจจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยเหรอคะ มันทำงานยังไงคะทำไมน้ำตื้นกับน้ำลึกถึงต่างกันขนาดนั้น
ครับ สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ในประเด็นนี้ก็คือ ลักษณะทางธรณีวิทยาของจุดตกกระทบพอดีเลยครับ บริเวณที่เราเรียกว่า หลุมอุกกาบาตชิกซูลูป ที่ตอนนี้อยู่ใต้อ่าวเม็กซิโก ตรงคาบสมุทรยูคาตาน นักวิทยาศาสตร์เข้าไปเจาะแกนหินลงไปลึกเป็นครึ่งไมล์ใต้ทะเลเลยนะครับ แล้วก็เจอความลับใต้ชั้นหินตะกอนคือมันมีชั้นหินที่เต็มไปด้วยแร่ยิปซัมเยอะมาก
ยิปซัม อ๋อ ที่ใช้ทำปูนปลาสเตอร์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ ตัวนั้นเลย ซึ่งยิปซัมเนี่ยมีกำมะถันหรือซัลเฟอร์เป็นส่วนประกอบหลัก ทีนี้พอดาวเคราะห์น้อยใหญ่ขนาดนั้น พุ่งชนลงมาด้วยความเร็วสูงมาก ในบริเวณที่เป็นทะเลน้ำตื้นพอดี ซึ่งตอนนั้นมันก็ไม่ได้ลึกมาก แล้วดันมีชั้นหินยิปซัมหนาๆแบบนี้อยู่ มันก็เลยเหมือนกับจุดระเบิดครั้งใหญ่ที่ปล่อยก๊าซกำมะถันมหาศาลขึ้นไปในชั้นบรรยากาศทันทีเลยครับ
อ๋อ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถ้ามันตกในทะเลลึกๆ ที่ไม่มีหินแบบนี้ ผลก็จะต่างออกไป
ใช่ครับ ถ้ามันตกกลางแปซิฟิกหรือแอตแลนติกที่ลึกมากๆ ชั้นหินส่วนใหญ่จะเป็นพวกหินบะซอลต์ซึ่งมีกำมะถันน้อยกว่าเยอะ แล้วน้ำที่ลึกกว่ามากๆ ก็อาจจะช่วยดูดซับพลังงานไปได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็จำกัดปริมาณฝุ่นสสารที่จะฟุ้งขึ้นไปได้บ้าง ผลกระทบก็คงยังแรงอยู่ละครับ แต่แรงในระดับภูมิภาค แต่ว่าปริมาณกำมะถันที่จะขึ้นไปในบรรยากาศโลก อาจจะน้อยกว่ากันเยอะมากๆเลย ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะไม่ใช่แค่แรงระเบิด แต่เป็นสารเคมีที่ปล่อยออกมานี่แหละ ที่ส่งผลไปทั่วโลกจริง
พอพูดถึงความแรงนะคะ ลองนึกภาพตามบทความ เขาบรรยายว่าพลังงานตอนชนเนี่ยเทียบเท่าระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาเป็นหมื่นล้านลูกเลยนะคะ นั้นสร้างคลื่นความร้อนแล้วก็กลุ่มฝุ่น ควันสสาร พุ่งขึ้นไปในอากาศ สูงกว่าเทือกเขาหิมาลัยอีก แล้วก็ร้อนมากๆเกือบหมื่นองศาเซลเซียส อะไรที่อยู่ในรัศมีเกือบพันกิโลเมตรนี่คือแบบหายไปในพริบตาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกเผาไหม้สลายไปเลย
แล้วยังมีความเสียหายที่ไปไกลกว่านั้นอีกเป็นพันๆกิโลเมตร มีสึนามิยักษ์ซัดเข้าฝั่ง แล้วก็มีพวกเศษหินหลอมละลายที่ตกกลับลงมาเหมือนฝนไฟทั่วโลกอีก โอ้โห มันคือภาพหายนะชัดๆเลย
ถูกต้องครับ นั่นคือผลกระทบแบบทันทีทันใด แล้วก็รุนแรงในพื้นที่แถวนั้น แต่ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ปัจจัยที่พลิกชะตาโลกจริง ๆ คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาในบรรยากาศ คือเจ้ากำมะถันที่ระเหยขึ้นไปจากการเผาหินยิปซัมเนี่ย คาดว่ามีปริมาณเป็นแสนล้านตันเลยนะครับ
แสนล้านตัน
ครับ เยอะมาก ๆ ปริมาณมหาศาลขนาดนี้มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันไปทำปฏิกิริยาในบรรยากาศชั้นสูง กลายเป็นละอองซัลเฟตเล็กๆเล็กๆจำนวนนับไม่ถ้วนเลย กลายเป็นเหมือนม่านเมฆหนาทึบ ค่อยๆ แผ่คลุมไปทั่วโลก
อ๋อ ไอ้เจ้าเมฆกำมะถันนี่เองที่เป็นตัวเปลี่ยนเกม
ใช่เลยครับ เมฆละอองซัลเฟตพวกนี้มันสะท้อนแสงอาทิตย์กลับไปในอวกาศได้ดีมาก พอเมฆมันหนามากๆ แล้วก็คลุมโลกไว้นานๆ แสงอาทิตย์ก็ส่องลงมาถึงพื้นโลกได้น้อยลงฮวบเลย ก็เลยนำไปสู่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าฤดูหนาวจากการปะทะ หรือที่เรียกว่า global winter นะครับ
ฤดูหนาวทั่วโลก
ครับ มันรุนแรงแล้วก็ยาวนานมาก อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกนี่ดิ่งลงเร็วมากครับ ข้อมูลในบทความบอกว่าอาจจะลดลงไปมากกว่า 50 องศาฟาเรนไฮต์ก็คือราวๆ 28 องศาเซลเซียส
28 องศา ภายในไม่กี่วันเหรอคะ
ครับ ภายในไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเอง ลองนึกภาพโลกที่อยู่ดีๆ ก็กลายเป็นเหมือนดินแดนน้ำแข็งไปเลย แล้วสภาวะแบบนี้มันไม่ได้จบเร็วๆนะครับ มันอยู่เป็น10 10 ปี หรืออาจจะนานกว่านั้นในบางพื้นที่
10 ปีที่มืดมืดหนาวหนาวๆโอ้โห นึกไม่ออกเลยค่ะ แล้วพืชจะอยู่ยังไง สัตว์ล่ะคะ มันกระทบห่วงโซ่อาหารยังไงบ้างคะเนี่ย
นั่นแหละครับ คือหายนะระลอกต่อมาที่ส่งผลกว้างที่สุดเลย พอไม่มีแสงอาทิตย์ กระบวนการสังเคราะห์แสง ซึ่งเป็นพื้นฐานของระบบนิเวศส่วนใหญ่ก็หยุดชะงักไปเลย พวกพืชต่างๆ ทั้งบนบก ทั้งแพลงก์ตอนในทะเลก็เริ่มตายกันก่อนเลย
อ๋อ แหล่งอาหารหายไป
ใช่ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของห่วงโซ่อาหารครั้งใหญ่พวกไดโนเสาร์กินพืชตัวใหญ่ ๆ ที่ต้องกินเยอะๆ ก็เริ่มไม่มีอะไรกิน แล้วแน่นอนพวกไดโนเสาร์กินเนื้อที่ล่าพวกกินพืช หรือล่าสัตว์อื่น ก็กระทบเป็นทอดๆไปอีก คือสิ่งมีชีวิตเยอะมากที่ถึงแม้จะรอดจากแรงระเบิด รอดจากสึนามิหรือฝนไฟมาได้ ก็ต้องมาเจอความอดอยาก ความหนาวสุดขั้ว แล้วก็ความมืดนานเป็น 10 ปี ผลสุดท้ายก็คือการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่กวาดสิ่งมีชีวิตไปประมาณ 3 ใน 4 ของทั้งหมดบนโลกตอนนั้นเลยครับ
ตรงนี้คือแบบโหน่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้กลับไปนึกถึงคำพูดของศาสตราจารย์เบนกรอตที่อ้างในบทความเลย ที่เขาบอกประมาณว่าขอถอดความนะคะ มันไม่ใช่แค่ขนาดดาวเคราะห์น้อย ไม่ใช่ความแรงระเบิด หรือผลกระทบที่แผ่ไปทั่วโลกที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์แต่เป็นตำแหน่งที่มันชนต่างหากพอฟังเรื่องกลไกกำมะถันแล้วมันยิ่งชัดเลยนะคะ ดาวเคราะห์น้อยกว้าง 15 กิโลเมตร เทียบกับโลกที่ใหญ่ขนาดนั้น มันก็เหมือนเม็ดทรายโดนลูกโบลิ่งจริง ๆ ด้วย
ครับครับ
แต่ผลมันมหาศาลเพราะตำแหน่งที่ตกมันไปเหมือนกดสวิตช์หายนะอันนี้พอดีเลย
ใช่ครับ การเปรียบเทียบนั้นเห็นภาพชัดมาก มันตอกย้ำแนวคิดเรื่อง contingency หรือความบังเอิญที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์โลก เหตุการณ์เนี้ยมันโชว์ให้เห็นเลยว่า ผลลัพธ์ระดับโลกเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับแค่ขนาดหรือพลังงานอย่างเดียว แต่ปัจจัยทางธรณีวิทยาตรงจุดเกิดเหตุมันสำคัญมากๆเลย การที่ดาวเคราะห์น้อยมันตกมาตรงที่มีองค์ประกอบทางเคมีเฉพาะตัว คือหินยิปซัมในทะเลตื้นๆ พอดีเป๊ะ มันเลยปล่อยกำมะถันมหาศาลออกมา เปลี่ยนอากาศโลกไปเลย แบบที่ไม่เคยเกิดก่อน อย่างน้อยก็ในหลายร้อยล้านปี สิ่งมีชีวิตหลายกลุ่มก็ปรับตัวไม่ทันกับความเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วและแรงขนาดนี้ โดยเฉพาะสัตว์ใหญ่ ๆ ที่ต้องการทรัพยากรเยอะๆ อย่างไดโนเสาร์
แต่ก็มีบางกลุ่มที่รอดไปได้นะ
ใช่ครับ ในทางกลับกันสิ่งมีชีวิตบางกลุ่มที่อาจจะปรับตัวได้ดีกว่าในสภาพแบบนั้น เช่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็ก ๆ ที่อาจจะใช้พลังงานน้อยกว่า หรือสัตว์ที่อยู่ในน้ำลึก หรือแม้แต่พืชบางชนิดที่เมล็ดมันทนทาน ก็สามารถรอดผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ ซึ่งก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวมณฑลโลกตามมา
แล้วการเปลี่ยนแปลงหลายนั่นก็มีผลที่น่าแปลกใจตามมาด้วยใช่ไหมคะ คือถึงมันจะเป็นหายนะสำหรับไดโนเสาร์ แต่บทความก็ชี้ว่าการสูญพันธุ์ครั้งนี้ กลับเป็นการเปิดประตูสู่ยุคใหม่เลย อย่างที่อลิส โรเบิร์ตส์นักมนุษยวิทยาชีวภาพอีกท่านในรายการนั้นบอกไว้ ขอถอดความอีกทีนะคะว่า พอเมฆหมอกจางไป สัตว์เล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ก็ค่อยๆโผล่ออกมาเพื่อสืบทอดโลกใบนี้ พอไดโนเสาร์ที่ครองโลกมานานหายไป ภูมิทัศน์ก็ว่างเปล่าจากการแข่งขัน แล้วก็เต็มไปด้วยความเป็นไปได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ นี่เป็นอีกมุมที่น่าสนใจมาก การหายไปของไดโนเสาร์ซึ่งครองระบบนิเวศบนบก เป็นทั้งผู้ล่า เป็นทั้งสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ มานานกว่า 150 ล้านปี มันเหมือนเปิดพื้นที่ทางนิเวศวิทยา หรือ ecological niches ว่างลงเยอะแยะเลย คือก่อนหน้านั้น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่ตัวเล็กๆครับ คล้ายๆ หนู คล้ายๆ กระแต หากินกลางคืน หลบไดโนเสาร์
อ๋อ เป็นเหมือนตัวประกอบ
ใช่ครับ เป็นแค่ตัวประกอบในยุคครีเทเชียส แต่พอเจ้าโลกเดิมหายไปปุ๊บ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่รอดมาได้ ซึ่งอาจจะคุมอุณหภูมิร่างกายได้ดีกว่า หาอาหารได้หลากหลายกว่า หรือขุดรูอยู่ใต้ดินหลบภัยหนาวได้ ก็พบว่าตัวเองอยู่ในโลกที่แบบคู่แข่งหลักหายไปแล้ว
เหมือนได้โอกาสทองเลยสิคะ
ใช่ครับ มันคือโอกาสครั้งสำคัญมากๆ บรรพบุรุษของเรา แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่มอื่นๆ ก็เริ่มปรับตัววิวัฒนาการอย่างรวดเร็วเลย ในทางธรณีวิทยานะครับ เพื่อเข้าไปเติมช่องว่างทางนิเวศวิทยาเหล่านั้น พวกมันก็ตัวใหญ่ขึ้น เริ่มหากินกลางวัน พัฒนารูปแบบการเคลื่อนไหว การกินที่หลากหลายขึ้น กลายเป็นสัตว์กินพืช กินเนื้อ กินแมลง หรือแม้กระทั่งบินได้แบบค้างคาว หรือลงไปอยู่ในน้ำแบบวาฬโลมาในเวลาต่อมา กระบวนการนี้เรียกว่า adaptive radiation หรือการแผ่ขยายของการปรับตัว ซึ่งก็นำไปสู่ความหลากหลายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เราเห็นทุกวันนี้ รวมถึงกลุ่มไพรเมทที่สุดท้ายก็นำมาสู่มนุษย์เราด้วย ดังนั้น ในแง่หนึ่ง การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ก็เลยเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ปูทางมาสู่ยุคของเรานี่แหละครับ
โห ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่า ชะตากรรมของไดโนเสาร์หรืออาจจะรวมถึงชะตากรรมของเราด้วยซ้ำอาจจะถูกกำหนดโดยความบังเอิญมากๆของตำแหน่งและเวลาของดาวเคราะห์น้อยลูกนั้นเมื่อ 66 ล้านปีก่อน การที่มันตกในจุดที่เหมาะเจาะเหลือเกิน คือทะเลตื้นที่มีหินยิปซัมเยอะๆทำให้เกิดเมฆกำมะถันบดบังแสงอาทิตย์ เกิดฤดูหนาวยาวนาน ห่วงโซ่อาหารล่มสลาย ถ้าเวลาคลาดเคลื่อนไปแค่ประมาณ 30 วินาที มันอาจจะตกในทะเลลึก ผลกระทบอาจจะไม่แรงพอที่จะล้างบางไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อาจจะยังอยู่ แล้วประวัติศาสตร์สิ่งมีชีวิตหรือแม้แต่มนุษย์เราก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ อย่างนั้นล่ะคะ
ครับ ประเด็นเรื่องความบังเอิญหรือ contingency ในประวัติศาสตร์สิ่งมีชีวิตนี่ มันน่าคิดมาก ๆ ครับ เรื่องนี้นำไปสู่คำถามสำคัญที่ว่า พอเราเห็นว่าเหตุการณ์สำคัญที่พลิกโฉมโลกได้ มันดูจะขึ้นอยู่กับโชคชะตามาก ๆ อย่างจังหวะแค่ 30 วินาทีเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของวิวัฒนาการ มันหมายความว่าเส้นทางวิวัฒนาการเป็นเรื่องของการสุ่มเป็นส่วนใหญ่ หรือมันมีทิศทางอะไรซ่อนอยู่ หรือบางทีมันอาจจะชี้ให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อน โดยเฉพาะตัวใหญ่ๆ เนี่ย มันเปราะบางมากๆ ต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นเร็วๆ แรงๆ การที่โลกเรามีเงื่อนไขที่พอดี ให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้ มันเป็นเรื่องปกติหรือเป็นข้อยกเว้นในจักรวาล แล้วความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่อื่นล่ะ พวกเขาอาจจะต้องเจอความบังเอิญคล้ายๆ กันนี้ไหม หรือบางทีอารยธรรมของพวกเขาอาจจะเคยรุ่งเรืองแล้วก็ล่มสลายไปแล้วก็ได้ เพราะภัยพิบัติที่เกิดผิดจี้ผิดเวลา เป็นคำถามที่ชวนให้เรามองย้อนอดีต แล้วก็ตั้งคำถามถึงตำแหน่งที่ดูเปราะบางของเรา ในประวัติศาสตร์อันยาวนานและก็ผันผวนของโลกและจักรวาลจริง ๆ ครับ